มารับของที่ร้าน บีพริ้นติ้ง สั่งเขาปริ้น ตัวโปสการ์ดแชร์ได้ไว้
โอ้เลยอ่ะ
สวัสดีครับ ได้ยังเอ่ย
ได้แล้วบอกเป็นทางไลน์แล้วคุณไม่เช็ค
อ้าวเหรอ ไม่ได้ดู
เออแหม
นะฮะ
ไม่เช็คไลน์แล้วบอกได้ยังเอ่ย
<laughs> สวัสดีจ้า โอ้โตละ
สวัสดีย่างลูก สวัสดีย่าง
อืม
สวัสดีย่างลูก
ทักทายกันแล้ว ขอบคุณครับ เท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวสแกน อันนี้นะ
สี่สามสิบสองร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบบาท สักครู่ครับ ชึบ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  ได้ทุกอันเลยเนาะ
เอาอันนี้ก่อนก็ได้
ได้
โน่ ตอนนี้ตอนนี้อาชีพหลักๆของคุณคืออะไร
ขายของออนไลน์ฮะ
ไม่แล้วอาจารย์ไม่เอาแล้วหรอ
เอาดิ สอนอยู่ เรียบร้อยครับ ร้อยยี่สิบบาท ขอบคุณครับ
อ๋อคุณใช้ธนาคารกรุงเทพนะ
ถูกป่ะ ไม่ใช่ใช้ True True Money อืม
อ๋อ อ๋อทรูมันนี่
ฮะ โอเค
คือเรายังเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ด้วย